สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกนะคะ มาพบกันอีกในเรื่องของ ต่อมลูกหมากโตนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ ต่อมลูกหมากโตเป็นยังไงนะคะ มีสาเหตุมาจากอะไร อาการเป็นยังไง ควรจะไปพบแพทย์ได้หรือยัง เราเป็นจริงไหมนะคะ เราสงสัยตัวเองแล้วไหมนะคะ เรามาสังเกตกันนะคะ ต่อมลูกหมากโตนะคะ จะพบได้ในผู้ชายที่มีอายุ ส่วนใหญ่นะคะ ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ต่อมลูกหมากก็จะเริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นก้อนที่โตขึ้นนะคะ อาจจะไปทำให้เกิดแรงกดดันต่อท่อปัสสาวะนะคะ ทำให้เกิด อาการปัสสาวะที่ลำบากนะคะ หรือแสดงอาการเมื่อคือเริ่มต้นเนี่ยอาจจะสัก 40 ปีก็เริ่มมีต่อมลูกหมากก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาแสดงอาการ ที่เห็นได้ชัดขึ้นก็เมื่ออายุ 55 ปีขึ้นไปนะคะ 55 ปีก็จะมีอาการแสดงของโรคนี้ขึ้นมา สาเหตุเนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่า มันเกิดมาจากอะไร แต่ว่าเชื่อว่ามัน มีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนเพศชายก็คือ ไดไฮดริล เทสโทสเตอโรนนะคะ เป็นตัวกระตุ้นให้ต่อมลูกหมากโต อาการเป็นยังไง อาการก็จะมีอาการปัสสาวะลำบากนะคะ ต้องออกแรงบ่อยๆ ออกแรง คือ บางคนไปยืนปัสสาวะนะคะ เพศชาย ท่านชายที่ไปยืนปัสสาวะ ก็คือตอนอายุยังน้อยๆนะคะ ก็คือไปถึงก็ ปัสสาวะได้เลย ออกไปได้เลย แต่นะคะ บางครั้งต้องรอนะคะ ต้องรอสักพักหนึ่ง หรือว่าต้องเบ่ง ถึงจะออกมานะคะ ใช้เวลาปัสสาวะนาน มันไม่พุ่งนะคะ แล้วก็ เหมือนกับปัสสาวะไม่สุดอะนะคะ ก็จะไปปัสสาวะบ่อย 1-2 ชั่วโมงก็จะรู้สึกว่า ปวดอีกแล้วนะคะ ถ่ายปัสสาวะออกไม่สุดแล้วมันก็ กระปิดกระปอยนะคะ ปัสสาวะออกไปแล้วก็หยุด แล้วก็ออกมาอีกนะคะ แบบนี้ แล้วก็ต้องลุก กลางคืนบ่อยๆขึ้นมาปัสสาวะ อาการแบบนี้จะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ เป็นไปอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป อาจจะ นานเป็นเดือนเป็นปีหลายปีนะคะ จนมีอาการรุนแรงมากขึ้นนะคะ ต่อมลูกหมากที่โตมันไปกดท่อปัสสาวะ แล้วทำให้ปัสสาวะไม่ออก มีอาการปวดอยากปัสสาวะแต่ปัสสาวะไม่ออกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอาการที่แสดงออกมาถึงระยะที่ มันโตมากแล้วนะคะมันโตมากแล้ว อันนี้ถ้าถึงขั้นปัสสาวะไม่ออกต้องไปพบแพทย์แล้วนะคะต้องไปโรงพยาบาลแล้วต้อง ตรวจแล้วหมอก็จะทำการตรวจนะคะแล้วก็วินิจฉัยว่า ใช่ภาวะ ต่อมลูกหมากโตไหมนะคะ ภาวะแทรกซ้อนของคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตก็อาจจะมีการ กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ง่ายนะคะกรวยไตอักเสบได้ง่าย กล้ามเนื้อปัสสาวะ อาจจะมีการไตวายนะคะ เกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเกิดการอุดตัน ของทางเดินปัสสาวะได้อันนี้คือภาวะแทรกซ้อนเนาะส่วนการรักษา อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ การวินิจฉัยของแพทย์นะคะเป็นระยะไหนจะให้การรักษายังไงนะคะอันนี้ต้องไปวางแผนร่วมกับแพทย์นะคะ แล้วก็จะมีการให้ยานะคะบางคนอาจจะมีการผ่าตัดขยายท่อปัสสาวะ หรือว่า อันนี้แล้วแต่สิ่งที่ตรวจพบนะคะว่าเป็น ระยะไหนนะคะ ข้อแนะนำ นะคะข้อแนะนำสำหรับโรคนี้ที่อาการไม่รุนแรง มีทางรักษาได้ด้วยการผ่าตัดนะคะ ถ้าผ่าตัดแล้วถ้ามันอาการยังไม่รุนแรงก็จะ มีโอกาสหายนะคะหาย ถ้าเป็นในระยะที่ ไม่รุนแรงนะคะ แต่ว่าใน ก็ต้องแยกออกมาอีกทีจากเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของแพทย์นะคะแพทย์ก็จะวินิจฉัยแยกโรคอีกทีว่าไม่ใช่มะเร็ง นะคะ เพราะฉะนั้น อาการเริ่มแรกนะคะ อาการเริ่มแรก ถ้าเราสังเกตพบตัวเองว่า ปัสสาวะออกยากปัสสาวะกระปิดกระปลอยนะคะ ต้องออกแรงเบ่งนะคะเริ่มมีปัญหาเริ่มปัสสาวะบ่อยปัสสาวะไม่สุดนี่ต้องรีบปรึกษาแพทย์นะคะเพราะว่าการรักษาในระยะเริ่มแรกอันนี้เป็นสิ่งสำคัญของโรคนี้นะคะว่าจะทำให้ หายได้นะคะเราก็จะได้วินิจฉัยให้หมอจะได้แยกได้ว่าถ้าเป็นมะเร็งเขาก็จะรักษาอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นต่อมลูกหมากโตธรรมดาเป็นอีกแบบหนึ่งบางคนก็อาจจะตกใจนะคะว่าเป็นต่อมลูกหมากโตก็คือใช่ มะเร็งต่อมลูกหมากคนละโรคกันนะคะคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตอาจจะไม่ใช่มะเร็ง ก็ได้นะคะ